นี่นะครับแคปหน้าจอไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยทำการกดมาที่รูปภาพที่เราทำการแคปเอาไว้นะครับนำรูปภาพนี้ไปใช้งานไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือว่าแอป GoodNotes ต่างๆนะครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ วันนี้เนี่ยผมมีทริคการใช้งาน iPhone ที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ นั่นก็คือการแคปรูปภาพแล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลยครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องจัดเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ว่าหลายคนเนี่ยเจอปัญหาเวลาแคปรูปภาพแล้วก็ส่งรูปภาพไปแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับเราเนี่ยลืมลบครับแล้วก็ดองไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับทำให้ค่อนข้างเปลืองพื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีวิธีการแคปหน้าจอแล้วก็ส่งปุ๊บใช้งานได้เลย แล้วก็ไม่เก็บรูปภาพนั้นไว้ในเครื่องครับ ซึ่งวิธีครับก็ง่ายมากครับ ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ นั่นก็คือแคปรูปภาพตรงนี้กันเลยครับปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับแคปหน้าจอไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยทำการกดมาที่รูปภาพที่เราทำการแคปเอาไว้นะครับ เราสามารถจะแก้ไขหรือว่าสามารถจะตกแต่งอะไรต่างๆ ได้นะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเราแก้ไขทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ ต้องการจะส่งรูปภาพนี้หรือว่าต้องการจะ นำรูปภาพนี้ไปใช้งานไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือว่าแอป GoodNotes ต่างๆนะครับก็ให้เราเนี่ยกดเสร็จสิ้นครับ และทุกคนลองดูหัวข้อล่างสุดเลยนะครับ นั่นก็คือคัดลอกและลบนั่นเองครับ ผมก็จะกดมาที่คัดลอกและลบครับ แค่นี้เองนะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะนำรูปภาพของเราเนี่ยที่แคปไว้เมื่อกี้นะครับ ที่คัดลอกเอาไว้เนี่ยไปวางแล้วก็ส่งในแอปต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Good Note แอปจดโน้ตต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ เอาไปส่งเป็นในไลน์เลยแล้วกันนะครับปึ๊บ แล้วก็กดวางเลยครับ หลังจากนั้นครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราส่งอย่างนี้นะครับ เมื่อเรากดส่งปุ๊บ นี่ครับ เราลองกลับมาดูครับในแอป Gallery ของเรานะครับ หรือว่าในรูปภาพของเรานะครับว่ามีหรือเปล่า ปุ๊บ เห็นไหมครับทุกคน ก็จะไม่มีรูปภาพที่เราแคปเอาไว้เมื่อกี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถจะแคปหน้าจอและก็สามารถจะส่งไปได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นวิธีที่สะดวกและง่ายครับ ที่สำคัญคือไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องของเรานั่นเองครับ ใครที่รู้แล้วนะครับก็สามารถจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ด้านล่างใต้คลิปเลย สุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับ แนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับ หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone ครับ เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเอง วันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน
เฮ้ยมันรับประกัน
5 ปีเครื่องสำรองให้
5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย